สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะลันตา ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม 2566 ตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะลันตา ประจำเดือนมีนาคม 2566 ร่วมพิธีเปิดงานลานตาลันตา ครั้งที่ 18 ประจำปี 2566 ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนมีนาคม ร่วมพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูทางสังคมจังหวัดอำเภอเกาะลันตา ประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานของคณะกรรมการเครือข่ายสพก.แปลงใหญ่และ Young Smart Farmer ระดับจังหวัด ครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2566 เยี่ยมเยือนแปลงสาธิตและเรียนรู้ โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมให้แก่เกษตรกรอำเภอเกาะลันตา ร่วมจัดอบรมผู้เข้าโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดอำเภอเกาะลันตา ประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมอบรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ร่วมจัดงานวันทุ่งทะเลครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 ร่วมประชุมคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยอำเภอเกาะลันตา ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประกวดศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมจัดโฟกัสกรุ๊ปเพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในแปลงพยากรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ 1 ร่วมประชุมเตรียมการต้อนรับคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมคู่สมรส สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะลันตา ขอจบการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม 2566 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ